เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกับช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกครั้งนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ Subnautica part 4 แล้วนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราก็จะ มาดำเนินภารกิจฮะโดยการสำรวจยานแม่อีกครั้ง โดยการค้าอุปกรณ์ ชิ้นหนึ่งครับ ก็คือ laser cutter นะครับ ที่ตัดประตูนั่นเอง ซึ่งมีทางหนึ่งที่เรายังไปไม่ได้ในยานแม่นะฮะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสร้างเจ้าตัว Seamoth ด้วยนะครับ คือยานลำเล็กอันนี้ ซึ่งนี้ผมแอบไปฟาร์มของนอกรอบมานะครับ ก็คือเจ้าสถานีเนี่ยฮะ เราจะต้องสร้างสถานีนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะสร้างเจ้า Seamoth แต่นี้อุปกรณ์ต่างๆยังไม่ได้หานะฮะ ไอ้วัสดุต่างๆยังไม่ได้หานะครับ ทีนี้เราต้องสร้างสถานีก่อน1แล้วก็สร้าง Seamoth 2นะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะสร้างเลเซอร์นี้ได้นะครับ เราจะต้องหา diamond ซะก่อนนะครับ ซึ่ง diamond มันน่าจะอยู่ลึกลงไปเกิน100เมตรครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังนำไปถึง100เมตรไม่ได้ ก็เลยจำเป็นต้องสร้าง Seamoth นี้ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปสร้าง 3 อย่างนี้ก่อนแล้วกันครับ โอเค ตัวนี้ก็มืดแล้วนะคุณผู้ชม โอเค ระหว่างนี้เราก็สร้างของก่อนดีกว่า ไทเทเนียมอีกก่อนนะฮะ แล้วก็ อะไรอีกนะ lubricant นะครับ น่าจะใช้ ไข่ปลาระเบิดปะ lubricant อยู่ไหนวะ อ๋อ lubricant ใช้ เม็ดเรืองแสงนะครับ เรามีไหมอ่ะ อ๋อ เรามี lubricant อยู่แล้ว โอเค เอ้ยไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่ใช่สิ power core โอเค power core ใช้อะไรบ้าง แบตเตอรี่2ก้อนนะครับ แล้วก็ silicone rubber silicone rubber ใช้อะไรวะ อ๋อ ก็ไม่พ้นไอ้เม็ดเขียวๆอยู่ดีนะฮะ เดี๋ยวไปเอามาก่อน2เม็ด ก่อนอื่นเลยเราต้องเปลี่ยนเป็นมีดก่อนนะครับ จ้า เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ธรรมชาติยามค่ำคืนนะ โอ๊ยปลาตอดปลาตอดอย่าเพิ่ง แม่ขยันตดจริงๆนะตัวนี้ โอเคครับ เราไปหา เม็ดเรืองแสงกันก่อนดีกว่าชิบชิบ1 2โอเค โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะจ๊ะ สดชื่นที่สุดเลย ซิลิโคน rubber โอเค แล้วเราก็จะทำpower core นะครับ power core อยู่ไหน แบตเตอรี่2ก้อน โอเค เดี๋ยวเราใช้แบตเตอรี่ที่มัน เดี๋ยวนะ2ก้อนที่ว่านี้ เม็ดนี้หมดแล้ว อันนี้ 100% อยู่เลยอะ งั้น เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอันนี้ออกก่อนฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวสิ เปลี่ยนไงเนี่ย โอเค เปลี่ยนเป็นก้อนใหม่ก่อน แล้วทีนี้เราก็ ครับ power core นะครับผม โอเค โอ้โห ก้อนมาเริ่ม ทีนี้เราก็จะได้อะไรนะ สถานีเราได้เรียบร้อยฮะ อ๋อ ยังนาน นานได้อีก โอเคครับ ทีนี้เราได้ตัวของเจ้าสถานีไปแล้ว ต่อไปเราจะต้องทำ ซีมอด อ๋อ ไม่ใช่ดิ เราต้องเอาสถานีไปปล่อยก่อนนะฮะ โอเค ปึ๊บ เราจะเอาปล่อยใกล้ๆยานแล้วนะฮะ โอเค ชึ่ม ไปเลย โอ้โห อย่างไฮเทคกับคุณผู้ชม ชักขึ้นก่อน โอเคครับ เราได้สถานีแล้วเนาะ สิ่งแรกที่เราทำได้ก็คือ Seamoth นะครับ ส่วนไซคอบยังทำไม่ได้นะ ทีนี้เราขาดอะไรบ้างเนี่ย ไทเทเนียม ingot power core แก๊ส lubricant list โอ้โห อย่างคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงที่ผมหาวัตถุดิบนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่วัตถุดิบ วัสดุนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนที่ craft Seamoth เสร็จแล้วเนาะ โอเคครับ คุณผู้ชมเราก็จะเตรียม craft เจ้าตัว Seamoth เนาะ เรามาเริ่มกันเลย แหมตื่นเต้นจังเลยคุณผู้ชม ยานลำเล็กลำแรกของเรา
A Seamoth is a fast, safe mode of transport, but remember that swimming is good for your glutes and endorphin levels.
โอ้ ตาย แล้ว ชีตุ่มเรียบร้อยนะครับ เจ้า Seamoth ของเราได้เป็นที่เรียบร้อย เป็นไงครับคุณผู้ชม โอ้ น่ารักเชียว
Welcome aboard, Captain.
Welcome aboard กัปตันนะฮะ โอ้ ในสุดเราก็ได้ยานลำเล็กมาแล้วนะฮะ รู้สึกว่าเราจะมี mod ใส่ได้ด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยว เจ้า mod เดี๋ยวนะ ตรงนี้ปะ เฮ้ย เดี๋ยว นี่ฮะ เพิ่มความลึกหรือเปล่า อันนี้น่าจะใช่ นี่ใส่ นี่คืออะไร อ๋อ นี่ของไซคอบนะฮะ โอเค คุณผู้ชม เดี๋ยวภารกิจวันนี้นะฮะ เราจะไป หา diamond กันก่อนนะเพื่อมาทำ laser cutter นะครับ วันนี้ก็ขอย่างปลากินก่อนนะฮะหิวเหลือเกิน <laughs> ขอกินเจ้าหน่อยนะ เงียบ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  โอเคพลังเรา98แล้ว ก็กล่องพยาบาลเอาไป2อันพอ แล้วก็ นี่เก็บไว้ของไซคอบ เก็บไว้เก็บไว้ โอเค แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะคุณผู้ชม สำหรับการผจญภัย เอ๊ะนี้เอาไปก้อนเดียวก็พอ กล่องพยาบาลไป2อัน ซื้อ โอเค เดี๋ยวเราเปิดเจ้า ตัวเรดิ โอไปด้วยนะฮะ
This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over.
โอเคครับสำหรับภารกิจ
Another vacuum.
อันนี้คือเราจะต้องทำ laser cutter ต่อนะครับ
These Alterra ships.
นี่เจ้าตัวนี้เนาะ
They run low on engine grease, send SOS, you want help?
เราจะต้องไปหา diamond ก่อนนะฮะแล้วเราก็จะไปยานแม่กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
Pick up.
โอเคไปกันเลย
Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take more than a week to reposition. Do you still need our assistance? Over. I'll try them again tomorrow. Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Alterra. See what the long-range scans pick up in the meantime.
โอ้ ย ภาพสวยมากเลยคุณผู้ชม ดูธรรมชาติยามเช้าสิครับ เอฟเฟกต์ผมปรับได้สุดเลยเนาะ ภาพออกมาดีมากๆเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตกใจโถน้องมะเข็มนี่เอง โอเคครับ เราสามารถดำได้ลึกถึง 300 เมตรเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะไปสำรวจลึกลงหน่อยนะฮะ เพื่อที่เราจะหาเจ้า diamond นะครับ โอเคครับคุณผู้ชม โอ้ยมืดมืดมืดก่อนจะลงไปผมขออนุญาต save ก่อนนะฮะ โอเคครับผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาสำรวจพื้นที่ใหม่กันด้านในนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคุณผู้ชมครับ ไปพร้อมกันนะครับ ไปกันเลย ภารกิจของเรา โอ้ย ชนอะไรอะตุ๊บตับตับ ภารกิจเราคือมาหา
The conditions in this would support a microcosmic life,
เจ้าแร่ diamond นะครับ เพื่อที่จะไป
possibly planetary life.
craft laser cutter นะคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะอยู่พื้นที่
Detecting an artificial structure somewhere in the region.
ตรงนี้แน่นอนนะฮะ อันนี้หรือเปล่า
Passing 200 meters.
ขอ test สิ
Oxygen efficiency 40%.
ได้แล้วฮะ diamond ชิ้นแรก ผมว่าน่าจะเป็นพื้นที่นี้ฮะ เรามาถูกทางแล้ว
Whatever the materials you gather are the property of
ระหว่างที่เรามาหา diamond ในนี้นะฮะเราก็จะสำรวจพื้นที่นี้ไปด้วยเลยนะ
Alterra Corporation. You will be liable to reimburse the full market price.
ครับคุณผู้ชม รู้สึกว่าเราจะเห็นปลา
Our current bill stands at 3 million credits.
อะไรแวบๆเหมือน โผล่ๆอยู่นะ โอเคฮะเหมือนจะมีอะไรให้สำรวจนะฮะอ๋อขอโทษด้วยจ้าชนไปแล้ว มันมีอะไรอ่ะเหมือนมี อะไรให้สแกนไหมไม่มีนะ
Signal location uploaded to PDA.
โอเค ได้ Data มานะฮะ
Integrating new PDA data.
เฮ้ยอย่าพึ่งอ่ะอย่าพึ่ง โอ้ยไอ้ปลาไส้เดือนโอ้ดูคุณผู้ชมฮะทุกคน โอ้ยมันจะสู้สเต็ปการจู้ของเราได้ยังไงกัน เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เหมือนจะมี สัญญาณขึ้นมาให้เราไปสำรวจนะฮะ ใช่ Data เมื่อกี้ที่เราเก็บมา น่าจะใช่นะผู้ชม โอ้ยแต่ละเดี๋ยวนะต้องแวะ เอ้ยกล่องพยาบาลเอาก่อนรีบขึ้นรีบขึ้น โอเคครับคุณผู้ชมไหนๆเราก็ ลงมาพื้นที่ใหม่แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะขอแวะไปที่ตัว ส่งสัญญาณด้านนู้นเลยเนาะ อันนี้อะไรอ่ะขอไฟอ่ะโดนเราไหมเนี่ยไม่น่าโดนหรอก โอเคได้ทองนะฮะ โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ตาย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  โอเคฮะผู้ชมเดี๋ยวเรา ไปสำรวจตรงพื้นที่นั้นด้วยนะฮะจะได้ไม่เสียเที่ยว รู้สึกว่าไดมอนด์เรายังได้ก้อนเดียวอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวระหว่างทางก็นี่ สีมันดูยากมากเลยคุณผู้ชมมันแบบกลืนไปกับพื้นผิวนะฮะ อันนี้เป็นลิเธียมเหรอโอเคไม่เป็นไร ค่อยๆหาไปนะฮะนี่ โหแล้วเม็ดมันเล็กเหมือนไอ้นี่เลยนะคุณผู้ชม อ๋อนี่ไงได้แล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันใส่ในช็อกโกแลตนะฮะเม็ดแอลมอนด์เลยปะ คล้ายๆนะผู้ชมเล็กมากอ่ะนี่ถ้าไม่เอาไฟส่องนี่มองไม่เห็นนะเนี่ย โอเค นี่เจออีกก้อนนะ นี่อะไรอ่ะปลาเหรอขอเก็บด้วย นี่ปีเปอร์ร่างใหม่อย่าดื้อ อย่าดื้อ อย่าดื้อ โอคูลัส ปลาอะไรครับเนี่ยโอคูลัส โอ้ยได้ทองอีกแล้วว่า โอ้ยขึ้นยานก่อนอันตราย โอเคครับผู้ชมตัวนี้มี2เม็ดนะหวังว่าจะเป็น diamond นะเนี่ย ลิเธียม โอเคได้ diamond อย่างนั้นเราก็ได้ diamond พอที่จะสร้าง laser cutter ครับแต่ว่าเราต้องเก็บไปเผื่อสัก 2-3 เม็ดฮะเผื่อไว้ craft item ชิ้นใหม่ๆด้วยนะครับ ผมว่ามันต้องได้ใช้แน่นอน โอเคครับไอ้ก้อนใหญ่ๆนี้ผมยังไม่รู้ว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการโอ้ตาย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  คุณผู้ชมได้ยินไหมฮะ โอ้ย เหมือน นี่มันไม่ใช่ปลาไส้เดือนฮะเสียงเนี้ยมันเหมือนเป็น บอสใหญ่ของที่นี่นะคุณผู้ชม โอ้ไหนได้ยินไหมได้ยินไหม โอ้ตายแล้ว ขออย่าเพิ่งเจอนะยังไม่พร้อมนะฮะคุณผู้ชมผมยังไม่พร้อมนะอย่าเพิ่งนะ อ๋อนี่ใช่ไหมอ๋อเรามาถึงตรงนี้นะฮะ ใครกล้ามาสร้างบ้านตรงนี้วะเนี่ย โอ้เป็นผมสร้างได้แต่ผมไม่อยู่นะคุณผู้ชม จริงๆบอกจริงเลยตรงนี้น่ากลัวเกิน แต่สำหรับใครที่ อยากให้ผมสร้างบ้านบริเวณนี้นะฮะก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะแต่ผมจะสร้างให้แต่ผมไม่อยู่นะฮะบอกก่อนสร้างให้แต่ไม่อยู่แน่นอน
Acquired.
โอ้แล้วใครเขากล้ามาสร้างก่อน โอ้ผู้รอดชีวิตคนไหนมาสร้างบ้านไว้ตรงนี้เนี่ยที่อื่นมีเยอะแยะไม่มาสร้าง เนี่ยแล้วเหมือนมาสร้างแล้วก็โอ้แต่ติดพิษติดพิษ มาสร้างแล้วเหมือนโดนพังไปแล้วฮะ เหมือนโดนพังที่อยู่ไปแล้วโดยปลาไส้เดือนพวกเนี้ย เดี๋ยวนะโอ้ เหมือนเราต้องระวังไอ้เจ้า
Integrating new PDA data.
แมงกะพรุนนี่นะ ฮะเหมือนจะติดพิษนะครับ นี่คืออะไรที่กรองน้ำหรอ น่าจะใช่ โอเคขอบคุณครับโอ้นี่สแกนห้องนี้ด้วยนะฮะ
New blueprint acquired.
Multi Purpose Room นี่น่าจะเป็นโครงสร้างบ้านหลังนะฮะถ้าจะไม่ผิด ใช่ไหมอ่ะไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอไปเติมออกซิเจนก่อน
Acquired.
ไปกันต่อจ้า โอ้เดี๋ยวระวังโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยอันตรายนะฮะเจ้าแมงกะพรุนนี้อาจทำเราตายได้นะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ ขึ้นไปก่อนมีอะไรสแกนไหม อ๋อ ไม่มีอ๋อมีนะฮะ อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรอ่ะ ห้องชมวิวอะฮะเป็นแบบห้องเรือนกระจกอย่างเงี้ย น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้แหละสแกนไปก่อนขอบคุณครับ
New blueprint acquired.
โอเคครับผู้ชมขออนุญาตเติมออกซิเจนก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเข้าไปแล้วออกไม่ทันนะฮะ จริงอยู่ว่าออกซิเจนเรามีอยู่ว่า35นะครับแต่ว่าพอมาที่ลึกๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับยังถือว่าน้อยนะครับ โอเคหลบก่อนนะอันนี้น่าจะขึ้นไปแล้วโอเค อันนี้มีอะไรบ้าง ขออนุญาตเก็บนะฮะ โอ้มีเตียงนอนนะคุณผู้ชม
Acquired.
โอ้เหมือน part หน้าเราน่าจะได้สร้างบ้านแล้วนะฮะ โอเค โอ้แล้วก็มีวอลเปเปอร์เป็นต้นไม้โอเคฮะ มีเด็กไหมอ่ะ โอเคไม่มีแล้วเนาะ
Integrating new PDA data.
โอเคผมว่าไม่น่าจะมีแล้วโอเครีบออกดีกว่า โอ้ตายตัวอะไรมันร้องเนี่ยโอ้ โอ้ยดุจังเลยหรือว่ามันเป็นปลาไส้เดือนคุณผู้ชม แต่อันนี้ใช่ฮะเสียงปลาไส้เดือนแต่อีกเสียงหนึ่งไม่น่าใช่นะฮะ วินี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวก็มาแล้ว ขอสแกนไปก่อนนะจ๊ะ เธออะไรอ่ะเธอเมลแพนคืออะไรคุณผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะ มีเห็ดสแกนยังอ๋ออันนี้ยังขอสแกนนิดนึงนะ โอเค ไอ้ตัวนั้นคืออะไรนะ <laughs> คือติดบั๊กหรือว่าอะไร โอ้ตาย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  โอ้ยเห็ดนี่มันคือ รังของไอ้เจ้าปลาไส้เดือนนี่คุณผู้ชม โอ้ยนี่เหมือนมีอะไรข้างในด้วยอะ เอาไงเอาไงเอาไงเอากันสิวะ ขอนำไปดูนะขอนำไปดู นี่อะไรอะ อ๋อไข่มันนะฮะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ยตายตายตาย โอ้นี่มันคือ บ้านของมันเองฮะเราได้ไข่มาด้วยนะฮะ โอเคฮะตรงนี้เหมือนเราจะสำรวจแล้วไม่มีแล้วเนาะโอ้ตายตาย โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะคุณผู้ชมเราก็ได้ diamond มากี่เม็ดแล้ววะ1 2 3 4โอเคฮะ เดี๋ยวระหว่างทางถ้าเราเจอ diamond อีกก็จะแวะเก็บอีกสักนิดนึงฮะนี่ขอเก็บอีกสักนิดนึง โอ้ยตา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 ย อุ้ยยานเราโดนโจมตีคุณผู้ชม โอ้ยเลือดเหลือ50ผมว่า ผมไม่เสี่ยงฮะเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะฮะ บ้านเราอยู่ไหนอะ เดี๋ยวเราหาทางออกก่อนนะฮะ อยู่นี้อันตรายมาก ถ้าผมยานระเบิดตรงนี้คงออกจากนี่ไม่ทันนะฮะ โอเคนะคุณผู้ชมอยู่กับผมก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยๆหาทางออกจากที่นี่ก่อนนะฮะ ว่าไอเทมเราก็ได้เพียงพอแล้ว โอ้ไม่อยากโลภโหนี่คือยานผมโดนชนทีเดียวเลือดหายไป50เลยนะฮะโดนอีกทีนี่คือระเบิดเลยนะครับเนี่ย โอ๊ยโอ้ยตกใจหมดเลย อ๋อนี่ฮะเจอทางออกแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารีบออกกันดีกว่า โอ้ค่อยๆออกนะจ๊ะอย่าชนอย่าอะไรนะ โอเค เดี๋ยวนะขอหมุนรอบๆก่อนนะฮะ ยาน โอเค โอเคครับอีก380เมตรฮะเราจะถึงบ้านเราแล้ว เดี๋ยวช่วง300เมตรนี้ผมขออนุญาตตัดไปที่ ยานเล็กเลยนะฮะเพื่อการไม่เสียเวลาเนาะ โอเคครับผู้ชม ผมก็มาถึงบ้านเราโดยสวัสดิภาพนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราได้ วัสดุในการ สร้างเจ้า laser cutter พร้อมหรือยัง เดี๋ยวนะ โอเคครับ ใช้ diamond 2แบตเตอรี่ไทเทเนียม แล้วก็เคออะไรเนี่ย ขอเรียกว่าเจ้าไข่ปลาระเบิดแล้วกันนะฮะ โอเค ไทเทเนียม ก็ ไข่ เดี๋ยวขออนุญาตทำอาหารกินด้วยนะครับ นี่เจ้าปีเปอร์ร่างใหม่ขอกินหน่อยนะจ๊ะเงียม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  โอเคครับ ค่าความหิวขึ้นมา 87 นะฮะ ตอนนี้น้ำเราก็ยังหิวอยู่ ไม่เป็นไรครับผู้ชม แล้วก็เราขาดอะไรนะ แบตเตอรี่เหรอ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ทำไงวะ เห็ด2 copper 1นะครับ เดี๋ยวเราทำเผื่อไว้เลย 2 ก้อน เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดมาสัก 4 เม็ดนะฮะ เอาใกล้ๆยานเรานี่แหละ 1 2 3 4 โอเค แบตเตอรี่ 1 ก้อน 2 ก้อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวช่วงที่ craft laser cutter เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาต ตัดมาตรงที่ laser cutter เลยนะครับ โอเคครับ คุณผู้ชม เราได้ laser cutter เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ หรือที่ตัดประตูนั่นเอง สำหรับ part นี้ผมก็ วางแผนว่าจะไปสำรวจยานแม่นะฮะ แต่ว่าด้วยเวลาที่มันเกินมาแล้วฮะ ก็ไม่อยากให้ part มันยาวเนาะ เดี๋ยวสำหรับการสำรวจยานแม่ ในพื้นที่อีกที่เรายังไปไม่ได้นะฮะ เราต้องใช้ laser cutter เนี่ยไปตัดประตูนะฮะ เอาไว้เป็น part หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้ผมคิดว่าก็น่าจะ เพียงพอแล้วนะฮะ คุณผู้ชมยังสนุกอยู่หรือเปล่าครับสำหรับ Subnautica part 4 ครับ ถ้าเกิดใครอยากจะพูดคุยกับผมก็สามารถคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องกราบสวัสดีแล้วก็ อย่าลืมนะคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ